เสือร้องไห้หมักโยเกิร์ต มันเหนียว ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับพี่เสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเสือ
เข้าครัว จน
<laughs> มีชีวิตหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ทำ EP หน้าเนี่ยเป็นเมนูอะไรนะครับผมทุกคนพร้อมกับชื่อ Facebook นะครับเดี๋ยวจะสุ่ม add Facebook กลับไปด้วยนะครับโอเควันนี้เราจะมาทำเมนูเนื้อเสือร้องไห้หมักโยเกิร์ตกินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
กินไข่เจียว
ฮะไข่เจียวนะครับ โอเควันนี้ครับเราจะไปทำกันเลยครับผมเนื้อเสือร้องไห้นะครับซึ่งเอาจริงๆผมไม่เคยกินเสือร้องไห้หรืออะไรเลยนะครับแล้วเราเอามาหมักโยเกิร์ตเนี่ยซึ่งผมก็ยังไม่เห็นใครทำบอยเคยเห็นไหม
ไม่เคยพี่
ยังไม่เคยนะครับเราจะมาดูครับคือเราหมักเสือร้องไห้เสร็จอุ้ยไม่ใช่เราหมักโยเกิร์ตแล้วเราจะเอาไปย่างแล้วก็ให้บอมมาไปขายนะหนึ่งชิ้นเนี่ยต้องขายได้เงิน 1,000 โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวัตถุดิบหลักๆของเราเลยก็คือเนื้อเสือร้องไห้นะครับเราซื้อมาจากแมคโครคือเราไปหาตามตลาดหรือว่าตามอะไรแล้วมันน้อยใช่ไหมบอยหาไม่ได้เลยนะเราก็เลยไปซื้อที่แมคโครมาชิ้นนี้ราคา124 บาทนะครับเป็นเนื้อเสือร้องไห้ชิ้นแค่นี้นะครับผมทุกคนนี่นะครับโอ้แพงนะก็แพงอยู่แล้วก็โยเกิร์ตนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ไปเดี๋ยวนี้เราไปลองกันดูครับว่าจะเป็นยังไงขั้นตอนแรกเราต้องไป
ย่าง
<laughs> หมักก่อน <laughs> ไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะทำการเอาเนื้อนะครับผมไปหมักครับเราก็เอาเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมลงไปเลย แล้วต่อไปครับผมขอรสดี
อยู่นี่ครับ
นี่นะครับรสดีนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับ ต่อไปครับผมเป็นซอสหมักนะครับผมวันนี้เราจะไม่ใช้ ซอสหอยนะครับเราหาไม่เจอครับ <laughs> นี่ครับ ชูรสครับชูรส ใส่ลงไปเลย นี่นะครับน้ำปลาครับนิดนึงนิดนึง โอเค แล้วก็น้ำตาลครับผมนิดนึงนิดนึง ขั้นตอนต่อไปครับทีเด็ดของเราก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับผม 0% นะ
<laughs>
เอาแบบเท
โอ้โห
เท
อืม
นี่นะครับผมโยเกิร์ตนะครับเทลงไปเลยเป็นรสธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับผมทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการคลุกให้มันเข้ากันนะครับผมนี่คลุกแม่งเลยนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะเอาโยเกิร์ตนะครับคลุกกับเนื้อนะครับ โอ้ยน่ากินจังหรือเปล่า นี่นะครับผมโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับหมักด้วยโยเกิร์ตนะครับผมไปทุกคนเสร็จแล้วเราก็หมักไว้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มครับในระหว่างที่ทำน้ำจิ้มเนี่ยหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วพี่เสือเนี่ยเราก็จะหมักตัวนี้ค้างไว้ก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกัน โอเคครับเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรพี่เสืออีกเหมือนเดิมครับผมพริกผงเลยครับอันดับแรกครับผมนี่ ใส่ไปเลยครับผมอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเผ็ดต่อไปครับน้ำปลาครับ ปลาครับผมใส่ไปเลยครับยิ่งใส่ยิ่งนัว ต่อไปครับผมผงนัวผงนัวใส่ไปเลยครับผมยิ่งใส่ยิ่งอร่อยครับ ครับใส่เยอะแซ่บเยอะใส่หลายแซ่บหลายเอาอันเดียวกันนี่หว่าต่อไปครับผมข้าวคั่วบ้านเราครับข้าวคั่วบ้านเราใส่เลย ต่อไปครับผมน้ำตาลครับน้ำตาล โอเคเดี๋ยวเราไปคนดูครับ นี่ครับผม ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปครับมะนาวครับผมบีบเลยใส่ไปเลยครับตามความชอบนะครับผมสำหรับมะนาวนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดูสิ อร่อยเฉย
ยักแค่
พี่บอมชิมดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้โอ้ยสูตรผมทำตามได้นะ
อืมอร่อยเฉย
เรียกแค่อะไรอร่อย
น้ำจิ้ม
เขาจะคิดได้เขาเรียกว่าแจ่วแจ่วโอเคครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะทำการใส่หอมครับผมโรยเลย เสร็จแล้วก็คนเลย ไปครับผมต่อไปเราได้เวลา
ไปย่าง
ถูกต้องนะครับ <laughs> กว่าจะตอบได้แต่ละคนโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปย่างเนื้อที่เราหมักไว้ครับไปดูว่าจะเป็นยังไงครับ
อืมใหญ่ๆกูขอ
โอเคครับผมทุกคนเราจะเอาเนื้อนี้ไปย่างนะครับผมทุกคนไปย่างเลยโอ้โหน่ากินมาก เด็ด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะย่างไปครับตอนนี้คือแบบกลิ่นหอมมันเริ่มออกมาเฉยเลยได้กลิ่นไหม
ได้กิน
เอาดีๆ
ใช่พี่
ทำอะไรกัน โอ้โหไม่เป็นไรครับเราเหมือนแบบพาน้องมาเหมือนพาลูกพาหลานมาเล่นนะครับนะเหมือนแบบมาเขาเรียกว่าอะไรนะบอยปิกนิกไง ปิกนิกแบบในป่าในเขานะครับผมโอ้โหทุกคนตอนนี้รู้สึกร้อนมากเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยนะครับผมและตอนสุกนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ย่างเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะเป็นแบบมีเดียมแรหน่อยๆนะครับโอ้โหเสียงนกเสียงอะไรแบบธรรมชาติมากครับผม ย่างเสร็จแล้วต้อง
กิน
ถูกต้องครับผมย่างเสร็จแล้วต้องกินนะครับผม เอาไปไหนต่อ
ไปวาง
ไปกินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามกิน
กล้วย
เข้าไป <laughs> ด้วย มาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหั่นนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาหั่นดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ อุ้ยหอมว่ะนี่นะครับผมอันที่ไม่ไหม้นะครับเราตัดออกเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับ เราไม่ต้องกินนะครับผมไอ้ส่วนที่ไหม้นะครับเราตัดออกได้เลยครับทำง่ายอร่อยด้วยทำขาย
รวย
มันรู้แล้วมาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปแล่แล้ว